แก้วสรรแพร่บทความ เก็บลวดหนาม เปิดด่าน แล้วชนะเขมรด้วยสันติภาพ นายแก้วสรรอติโพธิ นักวิชาการอิสระออกบทความในรูปแบบถามตอบ เรื่อง เก็บลวดหนาม เปิดด่าน แล้วชนะเขมรด้วยสันติภาพ ถาม เห็นที่ปรึกษานายก เขาประกาศว่า ไทยต้องชนะเขมรด้วยสันติภาพ อยากทราบว่ากลุ่มรวมพลังรักสันติภาพไหมครับ ตอบ ปัญหานี้เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินกันด้วยยุทธศาสตร์ ไทยเขมรที่ต้องขบคิดมาให้ครบ แล้วค่อยมาคุยแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่ให้เอาแฮชแท็กเท่ๆมาประกวดกันอย่างนี้ ข้อเสนอที่ซุกซ่อนกันไว้ จะให้ทหารยอมเก็บลวดหนาม เปิดด่านนั้นจะถูกหรือผิดก็ต้องมียุทธศาสตร์โดยรวมมาอธิบายว่าจะนำไปสู่สันติภาพถาวรได้อย่างไร ยุทธศาสตร์สมบูรณ์อย่างนี้รัฐบาลมีหรือไม่อย่างไร เราก็ยังไม่เคยได้ยินเลย ถามแล้วทางกลุ่มรวมพลังมียุทธศาสตร์แล้วหรือถึงไปชุมนุมหนุนเลิก MOU ที่หน้าสภา ตอบ พอจะมีเป็นเค้ามูลร่วมกันบ้างแล้วนะครับ ปัญหาว่าชายแดนไทยหยุดที่ตรงไหนนั้นเป็นเรื่องที่ถูกผูกพันไว้ด้วยสนธิสัญญาที่กำหนดให้ใช้สันปันน้ำเสริมด้วยหลักเขตในพื้นราบที่จะสำรวจตกลงกัน ความผูกพันนี้ปัจจุบันถูกแปลมาเป็นแผนที่ที่ไทยเขมรถือกันคนละฉบับแล้วไม่ตรงกัน จนเกิดขัดแย้งเป็นระยะมาถึงทุกวันนี้ ถามมันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ตอบ แผนที่ 1:200,000 ที่ฝรั่งเศสทำแล้วเขมรยึดถือนั้น สยามเราไม่ได้รับรองแต่อย่างใด ที่ไทยใช้ทุกวันนี้ก็เป็นแผนที่ที่อเมริกาเอาเทคโนโลยีใหม่ในภาพถ่ายทางอากาศมาช่วยไทยจัดทำขึ้น จนเกิดเป็นแผนที่ในมาตราส่วน 1:50,000 ฉบับไหนถูกหรือผิด ไม่ใช่อยู่ตรงมาตราส่วน อยู่ตรงที่ความสอดคล้องกับข้อกำหนดในสนธิสัญญา ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังไม่เคยชี้ขาดกันเลย ได้แต่สร้างกลไกเจรจาตาม MOU เพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งเป็นจุดๆไปเท่านั้น ซึ่งเมื่อเขมรไม่ยอมเจรจากองทัพก็ได้แต่ยื่นข้อประท้วงตาม MOU เป็นครั้งคราวไป บางจุดก็ประท้วงเป็น 600 ครั้งแล้ว ถามมาวันนี้กองทัพไทยรบชนะเอาดินแดนที่อยู่ในแผนที่ 1:50,000 ทั้ง 11 จุดคืนมาหมดแล้ว จึงกั้นลวดหนามแล้วก็จบกันเลยอย่างนั้นหรือ ตอบ ลวดหนามวันนี้เป็นการกีดกั้นทางกายภาพตามการยึดครองโดยอำนาจทางทหารเท่านั้น ในแง่แผนที่ผมว่าเราต้องเดินหน้าโดยเร็ว หากลไกตรวจทานที่ถูกต้องมาพิสูจน์ให้ได้ ฉบับที่ชอบธรรมเป็นที่ยุติก่อน อาจใช้กลไกอาเซียนมาช่วยรับรองด้วยก็ได้ พอได้ฉบับใหม่นี้แล้วจะสร้างรั้วถาวรแบบชายแดนเขมรเวียดนามก็ทำได้วันนี้เมื่อได้เปรียบทางทหารแล้วเราต้องเดินแต้มทางการทูตทางวิชาการสำทับไปเลยให้โลกเห็นว่าเราใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่ทำแบบเขมรที่ยิงจรวดใส่ชาวบ้านสร้างภาพบานปลายแล้วไปฟ้องสหประชาชาติตลบตะแลงสร้างภาพเป็นเหยื่อให้โลกเข้ามาช่วยตบกระบาลประเทศไทยอย่างที่ทำไปถามเราพยายามจะสร้างแผนที่ที่ชอบธรรมสักเท่าใดฮุนเซนเขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดีเรื่องแผนที่นั้นเป็นงานทำวันนี้เพื่อมุ่งผลระยะยาวเฉพาะหน้านี้เป็นเรื่องสงครามกับระบอบเผด็จการหมาบ้าฮุนเซนที่ไม่มีทางจะเกิดสันติภาพกับเราได้เลยต้องลงมือทั้งการทูตการทหารรุกล้อมให้พ่ายแพ้โดดเดี่ยวจากโลกสากลแล้วให้ชาวเขมรลุกฮือล้มล้างไปเองในที่สุดการปิดด่านต้องปิดแน่นต่อไปถือเป็นแซงชั่นทางเศรษฐกิจส่วนรั้วลวดหนามนั้นหรือไม่ได้เติมกล้องวงจรปิดและลาดตระเวนลงไปอีกถามถอยทหารได้ไหมครับสงสารที่เขาเหนื่อยกันมากแล้วน่าจะมีดนตรีไปปลอบขวัญเขาบ้างนะครับมีการเปลี่ยนกำลังตามจำเป็นอยู่แล้วส่วนการถอนทหารก็ทำได้ถ้ายอมตกลงค่อยๆถอนพร้อมกันทั้งสองฝ่ายซึ่งวันนี้เขมรก็เบี้ยวไม่ยอมมาเจรจากับทัพภาคหนึ่งอีกแล้วถามทุกวันนี้ฮุนเซนจนมุมลงทุกวันคนเขมรรู้แล้วว่าพาคนไปตายมากมายข้าวของแพงฐานะการเงินการคลังตกต่ำหนี้ท่วมเงินเรียวไร้ค่าฝ่ายต่อต้านเริ่มก่อตัวปล่อยกระแสโจมตีถึงจุดหนึ่งฮุนเซนก็ต้องทุ่มกำลังก่อสงครามใหญ่กับไทยเพื่อแก้วิกฤตจนได้ตอบนี่คือเรื่องที่น่าวิตกที่สุดในวันนี้ถ้ารักสันติจริงต้องปิดด่านให้แน่นสินค้าจำเป็นที่เล็ดลอดไปลาวแล้วเข้าเขมรต้องถูกสกัดการทูตเชิงรุกต้องสปีดเต็มตัวดันคดีฮุนเซนเป็นอาชญากรสงครามเข้าศาลระหว่างประเทศให้ครึกโครมคดีวางกับระเบิดผิดอนุสัญญาออตตาวาก็เช่นกันจากนั้นรุกเข้าเวทีอาเซียนรายงานการสะสมเสริมกำลังของเขมรถึงชาติสมาชิกทุกประเทศประกาศดังๆเตือนเขมรที่เป็นระยะว่าอย่าให้ถึงเส้นแดงที่จะทำให้เราจำเป็นต้องลงมือก่อนนะอิเซตราในเหล่านี้ถ้าทุ่มเททำได้ดีก็อาจมีผลหน่วงการรุกรานของฮุนเซนลงได้บ้างถามต้องมีข่าวเป็นภาษาเขมรชี้แจงความจริงไปยังคนเขมรให้ยังผลบ่อนทำลายระบอบฮุนเซนด้วยหรือไม่ครับขอให้ข่าวทางการทั้งกองทัพและกระทรวงต่างประเทศทยอยออกมาเด่นๆเป็นระยะระยะก่อนจากนั้นผมว่าโซเชียลไทยเราช่วยขยายผลได้แน่นอนครับถามเห็นรักษาการนายกไทยเขาบอกว่ากำลังจะสั่งการให้ฟ้องฮุนเซนกับศาลไทยเหตุเพราะถ้าทิ้งไว้ไม่ฟ้องตัวเองจะมีผิดตาม157ได้ ตอบ พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่มีใจต่อสู้และไม่รู้งานเลย มวยล้มชัดๆ เรื่อง 157 นั้น เก็บไว้ให้นายกโทรไปชี้แจงกับอังเคอร์ดีกว่า ว่าหลานกลัว 157 เลยต้องจำใจทำ ขอคุณลุงอย่าโกรธหลานเลยนะครับ งานนี้อุตส่าห์พูดเสียโก้ว่าสันติภาพคืออาวุธ ที่แท้แล้วคือคนไม่มีชาติ ไม่รู้สึกรักบ้านรักเมือง ในสมองมีแต่ประโยชน์ส่วนตน กลัวฮุนเซนจะยึดทรัพย์เท่านั้นจริงๆ ไปให้พ้นหน้าพ้นตาประชาชนได้แล้ว ลาออกเสียแต่แรกก็หมดเรื่อง